ครับ สวัสดีครับนิสิตครับวันนี้เรามา กลับเข้ามาสู่ tutorial MetPy นะครับ ในการพลอตข้อมูล ส่วนนี้เป็นส่วนของเรดาร์นะครับเรดาร์ตรวจอากาศ โดยที่ เราคลิปที่ผ่านมาเราทำการ plot level 3 ไปแล้ว ทีนี้เราอยากดู level 2 ซึ่งเป็น volume scan หรือปริมาตรนะครับ ซึ่งมีหลายมุมยกอยู่ในนั้น และมีหลาย product ทีนี้เขาทำกันยังไงนะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับในแบบฝึกหัดนี้ก็จะใช้ข้อมูล ตัวอย่างนะครับ จากซอฟต์แวร์ MetPy เลย แต่ทีนี้ เราจะสามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับ จากการเลือกสถานีตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเลเวล2 ตรงนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลด create graph แล้วก็ดาวน์โหลดมา มันจะเป็นนามสกุล .gz นะครับ ซึ่งผมได้บรรยายไว้แล้วใน ตัวนี้นะครับ Nattapon GEONU เนี่ยนะครับ แล้วก็บรรยายแนะนำเรดาร์ตรวจอากาศ วิธีการดาวน์โหลดข้อมูล นะครับ จะมีหมดแล้วนะครับ อันนี้คือโหลดข้อมูลมาเปิดใน IDV ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่จัดการข้อมูลในระดับ 3 มิตินะครับ แต่ทีนี้ เราจะดึงข้อมูลแล้วมาพลอตในโดยใช้ MetPy เนี่ยทำยังไงนะฮะ อันนี้ก็จะใช้ความสามารถของ Matplotlib นะครับ Matplotlib แต่ทีนี้ เป็นโค้ด 020 เนี่ยนะครับ อันดับแรกก็ import library เข้ามาเป็น MetPy NumPy แล้วก็ Matplotlib แล้วก็ MetPy นะครับ อันนี้ get test data อันนี้ข้อมูลตัวอย่างของซอฟต์แวร์เขานะครับ แต่ก็ไงก็เป็น level 2 นะครับ ซึ่งผมบอกแหล่งในการดาวน์โหลดละนะครับ แล้วทีนี้อันนี้เป็น timestamp logo ทีนี้เขาเอาเรดาร์ของ Oklahoma นะครับ Oklahoma เนี่ย KTLX เนี่ยก็คือ ถ้าเราไป ก็คือตรงนี้นะครับ KTLX KTLX ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราเข้ามาเรารู้ชื่อของมันปุ๊บ เราก็เอา KT และเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาแล้วก็ KTLX Oklahoma ตรงนี้นะครับ มีข้อมูลตั้งแต่ 1991 ถึง 2022 เนี่ยข้อมูลให้โหลดฟรีเลยนะครับ ทีนี้ เราเข้ามาดู ก็เป็นเลเวล 2 แล้วก็พอเรา ตรงนี้เราจะดูว่าข้อมูลของเราเราต้องการเลือก sweep แรก นี่เราใส่ตรงนี้ ก็ใส่ศูนย์ตรงนี้เข้าไปนะครับ นั่นคือมุมยกแรก มีหลายมุมยกนะ ก็จะได้ข้อมูลอย่างนี้ออกมา โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราลองดูว่า โอเค อย่างนี้ถ้า เราเอาตัวนี้มาแล้วเรา ซอสมันน่าจะดูรู้เรื่องกว่า อ๋อ sort ลอง sort list ดิ อันนี้เป็น อ๋อนี่เป็น dictionary นะครับ โอเค จัดการกับข้อมูลมุมยกแรกนะครับ ก็ sweep 0ทีนี้ข้อมูลมันจะยุ่งยากกว่า level 3 level 3เนี่ยเรามีค่ามุมนะครับ ค่ามุม azimuth กับค่า gauge คือค่าระยะทาง เราก็สามารถแปลงเป็นค่า x กับ y ใน Cartesian ได้ แต่ทีเนี้ยในของ level 2เนี่ยโอ้มันต้อง loop เข้าไปนะครับ loop เข้าไปเก็บข้อมูลใน array ก็คือ azimuth ก็ต้อง loop เข้าไปนะครับ อันนี้เขาใช้ comprehension list comprehension list ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเขียนบรรทัดเดียวเพื่อที่จะ loop เข้าไปนะครับ เราก็ศึกษาไว้นะของอาจารย์ประเสริฐมีสอนนะครับ comprehension list for ray นะครับ in sweep sweep อะไร sweep 0เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยซึบแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลนะครับของมุม azimuth ไว้นะครับของแต่ละมุมไว้เก็บไว้ตรงนี้ เราก็ได้มุม azimuth มาเก็บไว้ละ แล้วคำนวณค่าความต่างของมุมนะครับ difference เท่ากับ numpy diff sac นะครับ เพื่อที่สุดท้ายเขาจะไปเฉลี่ยนะเฉลี่ยมุมนะครับ แล้วทีนี้คำนวณค่ามุม azimuth ใหม่ แล้วก็เก็บไว้ใน array นั้นนะครับ ก็จะได้มุม azimuth ที่ผ่านการคำนวณมา ทีนี้เขาก็เก็บค่า header ของตัวแปร เพื่อนำมาคำนวณค่า length ใน item ที่ 5 นะครับ ซึ่ง index ของ Python ก็คือ 4 ตรงนี้นะครับ ก็ได้ค่า header ตรงนี้มานะครับ แล้วก็คูณกับค่า gauge เข้าไป คูณกับค่า gauge เข้าไปคือตรงนี้ gauge แล้วจากนั้นก็ได้ค่า reference ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ตัวแปรด้านบนเนี่ยเป็นค่าของ reflectivity ก็ต้องทำเช่นเดียวกันกับค่าของ correlation coefficient นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจ correlation coefficient เนี่ยนะครับ กลับไปดูใน playlist ของผมสอนเรดาร์นะครับ อันนี้คือเป็นค่าสหสัมพันธ์นะครับของระหว่าง polarization แบบแนวนอนกับแนวตั้งนะครับ แล้วก็เราก็จะนำไป plot ใน subplot 2 ตัวแปรเนี่ยนำไป plot ใน subplot นะครับ ตรงนี้เป็น ref นี่คือ reflectivity RHO นี่คือค่า correlation coefficient นะครับ ก็คือเขาเป็น dictionary เราก็ต้องใช้ตัว key เนี่ยให้ถูกนะครับ ทีนี้คือ 2 ตัวแปรที่ต้องการนำมาแสดง plot อันนี้เขาก็พอจัดการข้อมูลได้อ่านข้อมูลมาจัดเก็บข้อมูลใน array เขาก็เอามา plot แผนที่นะครับ โดยสร้าง figure object ก่อนกับ x ด้วยกันเลย แล้วก็เป็น subplot มี 1 แถว 2 คอลัมน์นะครับ โดยที่เขาก็ loop เข้าไปในข้อมูลนะครับ โดยใช้ตัวนี้จะใช้ zip แล้วทำการจัดเก็บข้อมูล array แล้วก็ทำการ mask แล้วก็แปลงข้อมูลที่ได้เนี่ยที่แปลงข้อมูลก็คือแปลงมุม azimuth เนี่ยนะครับไปสู่ x กับ y ในระบบคาร์ตีเซียน เพื่อที่จะพอตใช้ p color mask ในการพอต x กับ y data ก็เอามาจากค่าที่ต้องการแสดงนะครับ ทีนี้ได้ตรงนี้ปุ๊บเขาก็พอตภาพแรกก็จะพอตทางซ้ายก็เป็น reflectivity ภาพขวาเนี่ยก็เป็น correlation coefficient นะครับโอเคนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการพลอตข้อมูลใน level 2 level 2นะครับมุมยกแรกนะครับนิสิตลองดาวน์โหลดมานะครับสถานี KTLX เนี่ยแล้วก็ลิงก์ให้ใช้ลิงก์นี้ในการหาข้อมูลวันเวลาที่เกิดทอร์นาโด แล้วก็ไปโหลดวันนั้นมานะครับในเว็บไซต์ที่ผมกล่าวถึง ก็คือเอาทอร์นาโดมันก็จะมีถึง EF5 นะครับความรุนแรง เราก็ดูนะครับว่ามันมี Fujita Scale เนี่ยแบบที่รุนแรง EF2 มีไหม EF2 มีตรงนี้ในช่วงเวลานี้เราก็ดาวน์โหลดมา อันนี้เป็นของโคโลโอกาโฮมานะครับปี 2021 เนี่ยนะวันที่ 10 เดือน 10 นะครับอันนี้โหลดได้นะนะครับโอเคนิสิตก็ไปทำการดาวน์โหลดแล้วก็ลองมา plot level 2 plot ภาพอย่างนี้ดูนะครับ ใช้โค้ดที่ให้ไว้ในไฟล์นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ